ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา นำเสนอ solution นะครับ IoT Sensor น้ำท่วมนะครับผมเนื่องจากว่า ภูเก็ตของเรานะครับ เมื่อประมาณวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ช่วงประมาณหัวรุ่งตีสามถึงตีสี่นะครับ เกิด พายุเนสาดเข้ามานะครับในบ้านเราแล้วก็ <coughs> ทำให้ฝนตกอย่างต่อเนื่อง นะครับในเมืองเก่าภูเก็ตเรานะครับ แล้วก็ตามนอกเมืองนะครับ น้ำท่วมหลายจุดเลยครับในรอบ หลายสิบปีด้วยซ้ำนะครับ ซึ่ง ไม่เคยเกิดมาก่อนแล้วก็ ไม่ค่อยได้ตั้งตัวกันเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเกิดความเสียหายไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็ ก็เห็นเห็นใจนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ว่าทำค้าขาย ทีนี้ ผมก็เลยมานั่งคิดว่า ธรรมชาติหรือว่าภัยธรรมชาติเนี่ยครับ เราไม่สามารถไปห้ามหรือว่าไปควบคุมมันได้นะครับ อย่างเช่นพายุเข้ามาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ยิงระเบิดหรือว่ายิงอะไรเข้าไปเพื่อลดกำลังของมันลงมันมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกับเหมือนในหนังทีนี้ แต่ภัยในภัยธรรมชาติตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะไปตรวจสอบหรือทำระบบแจ้งเตือนให้เรารู้ก่อนได้นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเรารู้แล้วว่ามันทำท่าจะมา มันทำท่าจะท่วม มันเริ่มปิมๆ นะครับ ให้เราเข้าไป จัดยกข้าวของขึ้นนะครับอุปกรณ์ที่มีค่านะครับ แล้วก็เตรียมกระสอบทราย นะครับ ดักตั้งกันหน้ารูหน้าร้านเราไว้นะครับผมเราก็จะทันท่วงทีนะครับในการแก้ปัญหาถึง จะไม่ได้การร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ยังไงมันก็ต้องท่วม แต่ทีนี้การท่วมแล้วเนี่ยให้มันเสียหายน้อยที่สุด ผมว่าอย่างนั้นสำคัญที่สุดนะครับในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับ ทีนี้ ผมก็เลยมาคิด นะครับ ถ้าไปคิดอุปกรณ์ที่คิดว่าจะมาช่วยเหลือกันแล้ว แต่ถ้ามาขายชิ้นละหมื่น มันก็ไม่ใช่อีกถูกไหมครับ มันก็เหมือนว่าคุณคุณมาฉวยโอกาสนะครับในวิกฤตนะครับ ถ้ามาขาย ห้าหกพัน อ่ามันก็ก็ยังดูแพงไปผมว่านะครับ แม้ว่าข้าวของเรามูลค่าจะหลักแสนหลักหมื่น เราลงทุนห้าพันมันก็ยังคุ้มกว่า แต่ผมว่ามันยังแพงกันไปนะครับ แต่ว่าก็เลย คิดว่าเออ ตอนเนี้ยไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ ประมาณพัน พันหก พันเจ็ด นะครับ ยังไม่ได้ดูรายละเอียดของ เอ่อวัสดุที่ใช้เท่าไหร่ทีนะครับ แต่ว่าเป็นต้นแบบขึ้นมาก่อน สองชุดนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบ นะครับ ทดสอบหลายๆครั้งหลายๆนาน ว่ามันเออมันจนถึงในระดับที่ว่า ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โดยเราไม่ได้ใช้ เทคนิคอะไรที่มันซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็จะมีหัวโพรบเซนเซอร์ตรงนี้นะครับ ติดตั้งอย่างนี้นะครับ สายก็ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ กล่องนี้ลอยขึ้นมา ส่วนจุดปลายตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือเป็นเซนเซอร์นะครับ เมื่อน้ำแตะตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ กล่องตัวนี้ก็จะอ่านค่าทางไฟฟ้า โดยเราใช้น้ำเป็นตัวนำ นะครับ ระหว่างไฟฟ้าตรงนี้ แล้วก็ผ่านโมดูลขยายสัญญาณนะครับ เพื่อเพื่ออ่านสัญญาณ จากตัวนี้นะครับ ที่มันไฟฟ้ามันวิ่งถึงกัน นะครับ แล้วก็ ส่งค่าขึ้นในระบบคลาวด์นะครับ แล้วเราก็ไปตั้งค่าใน ไลน์ Notify นะครับ หรืออีเมลนะครับ เพื่อแจ้งเตือน นะครับเนี่ยครับ ถ้าเราไปติดตั้งในร้านในองค์กรของเรานะครับ ห้อยสายตึงๆอย่างนี้ นะครับ ติดตั้งจ่ายอะแดปเตอร์ไฟเข้า เดี๋ยวผมจ่ายให้ดู นี่ครับ เสียบให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เราใช้เป็นอะแดปเตอร์ switching สิบสอง โวลต์ เป็น low volt นะครับ อะแดปเตอร์แล้วก็ไว้ สูงๆนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ เมื่อเปิดสวิตช์เราจะเห็นไฟสีฟ้าติดนี่ครับ นี่คือเป็นสถานะให้เราเซต Wi-Fi นะครับ เมื่อเราเซต Wi-Fi เชื่อมต่อกับองค์กรหรือที่บ้านไฟสีฟ้าจะดับลงเห็นไหมครับ เราจะได้ทราบว่าตัวนี้มัน connect กับ network ของเราเรียบร้อยแล้ว นะครับ พร้อมที่จะตั้งค่านะครับใน Mobile Application นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันว่า เวลามันเกิด น้ำเกินขึ้นเนี่ยมันจะแจ้งเตือนในลักษณะยังไงนะครับ จะไปชมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบจุ่มน้ำนะครับ เอาหัวเซ็นเซอร์จุ่มน้ำนะครับ จำลองว่าตอนนี้น้ำกำลังจะท่วมเรานะครับ นะครับ เมื่อหัวเซ็นเซอร์ถึงน้ำนะครับ ใน Mobile Application เราจะเห็นว่า Alarm Detect เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มาดู History Log ได้นะครับ สิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ด เกิด Alarm Detect นะครับผม แล้วก็เข้ามาดูที่ ไลน์ เรานะครับ นี่นะครับ ก็จะได้รับข้อความว่าเตือนน้ำท่วม Alarm Detect เห็นไหมครับ แล้วเขาก็จะส่งซ้ำมาอีกทุกๆห้านาทีนะครับ ทำให้เราทราบว่า เออ ตอนนี้มันเริ่มท่วมมา ห้านาทีแล้ว สิบนาทีแล้วนะครับ เราต้องรีบไปนะครับ ที่ร้านของเราเพื่อไปตั้งตั้งกระสอบทรายนะครับ ไปยกสินค้าหรือของมีค่าต่างๆ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่ในระดับต่ำๆให้ยกขึ้นสูงนะครับ จะทำให้ เรา เกิดการสูญเสียหรือเสียหายน้อยที่สุดนะครับผมเพื่อนๆครับ นี่นะครับ IoT Sensor น้ำท่วมนะครับ เมื่อ เราดึงน้ำลดออกมานะครับ นี่นะครับ ใน Mobile Application ก็จะขึ้น No Alarm ใน History Log เราก็จะทราบว่าเมื่อ สิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด วินาทีนะครับ เกิด No Alarm นั่นหมายความว่า เราประเมินได้ว่าน้ำท่วมไปกี่นาทีและลดในกี่นาที นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ สวัสดีครับ